การขายฝากเนี่ยจริงๆถามว่าในกฎหมายใหม่ที่มีเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งจริงๆเรื่องขายฝากเนี่ยมีมานานแล้วหลักการของกฎหมายใหม่พรบคุ้มครองประชาชนในการที่นิติกรรมขายฝาก ที่ดินเพื่อเกษตรกรรมและที่อยู่อาศัยเนี่ยก็ยึดหลักการ นิติกรรมขายฝากเหมือนกันก็คือการที่ เอาอสังหาริมทรัพย์ มาจดทะเบียนขายวางประกันหนี้เขา เมื่อจดทะเบียนขายฝากแล้วกรรมสิทธิ์ตกเป็นของผู้ซื้อฝากทันที เพียงแต่ผู้ขายฝากมีสิทธิ์ที่จะไถ่คืน ภายในกำหนดที่ตกลงกันไว้ ถามว่าไปที่นิยมไหม มันการสะดวกรวดเร็วในแง่ที่ถ้าเขาต้องการเงินด่วนเขาไปติดต่อแบงก์แบงก์ไม่มีกระบวนการนานแต่ขายฝากเนี่ย วันนี้ตกลงกันตอนเช้าเนี่ย ว่าอยากจะได้เงินก้อนหนึ่งเอาที่ดินมาขายฝากหรือมาจำนองผู้รับซื้อฝากหรือผู้รับจำนองที่เป็นบุคคลธรรมดา ก็จูงมือกันไปทำนิติกรรมที่สำนักงานที่ดินได้เลยรับเงินกันได้เลย คือการขายฝากตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ย เขาจะยึดหลักความศักดิ์สิทธิ์ของความเสมอภาคระหว่างผู้ขายฝากและผู้ซื้อฝากนะครับ แต่ ในบริบทของสังคมไทยเนี่ย ผู้ขายฝากมีอำนาจต่อรอง น้อยนะครับในด้านทั้งทางเศรษฐกิจในฐานะทางเศรษฐกิจต่างๆฉะนั้นกฎหมายคุ้มครองตัวนี้จึงออกมาเพื่อ คุ้มครองผู้ขายฝาก ในกรณีที่ ที่ดินเป็นที่ดินเพื่อ เกษตรกรรม หรือที่อยู่อาศัย ถ้าพูดจริงๆก็คือเน้นไปในการที่คุ้มครองช่วยเหลือคนขายฝากให้ได้รับความเป็นธรรมแล้วก็ให้มีอำนาจต่อรอง เท่าที่ควรจะกฎหมายจะเอื้อได้นะครับ กฎหมายเนี่ยกำหนดชัดเจนเลยว่าเพื่อคุ้มครอง อย่างน้อย ไม่น้อยกว่าหนึ่งปีไม่เกินสิบปีเหมือนกัน การขายฝากเนี่ย ก็บอกแล้วว่าชื่อขายฝากนะครับฉะนั้นจะมีกำหนดระยะเวลาว่า จะต้องไถ่ภายในเมื่อไหร่อย่างไรนะครับฉะนั้นการที่ ขายฝากเนี่ยพร้อมพร้อมที่จะไปไถ่ไถ่ถอนขายฝาก ก็ทำได้ หลายกรณีนะครับเช่นกรณีแรกเนี่ย ก็เอาเงินไปให้กับผู้ รับซื้อฝากเลยนะครับตามที่นัดหมายกันตกลงกัน และอีกกรณีหนึ่งกรณีที่ตามหาผู้รับซื้อฝากไม่ได้กฎหมายเขาก็เปิดช่องว่าเพื่อป้องกันไม่ให้ทรัพย์สินหน้าหลุดเป็นของผู้รับซื้อฝากก็สามารถนำเงิน สินไถ่เนี่ยเอาไปวางทรัพย์ได้ จำนวนสินไถ่เนี่ยต้นเงินบวกดอกเบี้ยเนี่ยดอกเบี้ยต้องไม่เกินร้อยละร้อยสิบห้า ต่อปีถ้าใครจะวางตอนนี้ก็คงต้องไปวางที่สำนักงานวางทรัพย์ก่อน ต้องเรียนอย่างนี้ครับในกรณีที่เราเป็นผู้ขายฝาก นิติกรรมเนี่ยไปทำที่สำนักงานที่ดิน เวลาทำนิติกรรมแล้วเนี่ย เจ้าพนักงานที่ดินเมื่อจดทะเบียนเสร็จก็จะมอบให้สัญญาให้เราฉบับหนึ่ง ผู้ซื้อฝากฉบับหนึ่ง ในสัญญาที่เจ้าพนักงานที่ดินมอบให้แต่เรามีลายเซ็นเรามีคำแนะนำอยู่ครับ มีคำแนะนำเกี่ยวกับกฎหมายตัวนี้ไว้บอกถึงสิทธิหน้าที่ มีเงื่อนไขมีอะไรบอกให้หมดฉะนั้นขอให้ท่านเก็บไว้แล้วก็ศึกษาให้ดีนะครับแล้วก็ถ้ากรณีที่หน้าที่ของผู้ซื้อฝากในเรื่องการแจ้งสิทธิ์จะครบกำหนดสัญญาไถ่แล้วเขาไม่ทำ ในนั้นก็จะบอกสิทธิ์ท่านว่าท่านมีสิทธิ์ที่จะทำอะไรได้อีก ต้องเรียนว่าในกฎหมายตัวนี้การจดขายฝากตามกฎหมายนี้เนี่ยเจตนาคุ้มครอง ผู้ขายฝาก มากนะครับแต่ในขณะเดียวกันผู้ซื้อฝากเราก็ไม่ได้ที่จะ กระทบอะไรเขาเยอะเพียงแต่ว่ากฎหมายเนี่ยเมื่อเป็นการคุ้มครองท่านทำให้ครบถ้วนตามที่กฎหมายว่าไว้ท่านก็ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายเหมือนกัน